การกำหนดโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ ในปัจจุบัน ประเทศไทยได้กำหนดโครงสร้างราคาจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ ประกอบด้วยต้นทุน 3 ส่วนคือ 1. Pool Gas ซึ่งจะเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักราคาและปริมาณ ได้แก่ ก๊าซจากแหล่งในประเทศ รวมอัตราค่าผ่านท่อก๊าซในทะเล ก๊าซนำเข้าจากประเทศพม่า รวมอัตราค่าผ่านท่อก๊าซเพื่อส่งมาประเทศไทย ก๊าซนำเข้าในรูปแบบ LNG รวมค่าใช้จ่ายนำเข้าและค่าบริการสถานี LNG 2. ค่าบริการในการจัดหาและค้าส่งก๊าซธรรมชาติ และ 3. อัตราค่าผ่านท่อก๊าซธรรมชาติบนบก ซึ่ง shipper รายใหม่ต้องไปจองใช้บริการจากระบบส่ง Transmission System Operator หรือ TSO คำนวณเฉพาะค่าผ่านท่อก๊าซบนบกไม่รวมค่าผ่านท่อในทะเล ทั้งนี้การที่ราคาก๊าซธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั้น ยังมาจากปัจจัยต่างๆ เช่น อัตราแลกเปลี่ยน ราคาน้ำมันเตาในตลาดโลก และการหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติเป็นต้น สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน